สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูอาการ Ink Box Full นะครับ หรือว่าผ้าซับหมึกเต็มนะครับ ของ Brother MFC T810W สามารถทำได้เองที่บ้านนะครับ หรือที่ทำงานโดยไม่ต้องยกมาที่ร้านนะครับ วิธีการก็คือกดเมนูโมโนกด2รอบนะครับ ดูนะครับ เมนูโมโน เมนูโมโนปึ๊บมันจะขึ้นมาเลยครับ มันจะขึ้น maintenance มานะครับ เราให้กดเลื่อนหาเนี่ยนะครับ เลื่อนหา maintenance 80 นะครับ 80 นะ เจอแล้วกดโอเคครับ ทีนี้ก็เลื่อนหา คำนี้นะครับ เลื่อนไปเรื่อยๆครับ กดหาไปเรื่อย เนี่ยนะครับ ตรงนี้ เนี่ยครับ กดโอเคไปมันจะขึ้นหน้ามาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าไม่ทัน ผมจะลงรีเพลย์ให้อีกรอบหนึ่งนะครับ พอขึ้นมาตรงนี้นะครับ กด 2783 นะครับ 2783 นะครับ กลายเป็นศูนย์หมดแล้วนะครับ เคลียร์ค่าตรงนี้นะครับ ให้เป็นศูนย์ โอเคครับ กด 99 ครับ เพื่อออกครับ หรือว่าโอเคไป โอเคนะครับ เป็นศูนย์หมดแล้ว ไม่ออกกดปิดไปเลยนะครับ ถ้ากด 99 ไม่ออกปิดเปิดเครื่องใหม่เลยนะครับ ก็จะกลับมาใช้งานได้ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง test print กันดูหน่อยมันใช้งาน Check quality ปึ๊บ Set paper and start ครับ ออกมาแล้ว เป็นสีแดง ต้องกดล้างหัวพิมพ์นะครับ อย่างเงี้ย มันไม่โอเคก็ตอบ no ไปนะครับ มันถามว่า how many gap เป็นยังไงบ้าง ผมไม่แน่ใจนะ ว่า many อ๋อ เราก็บอกเลยว่า how many gap เราก็บอกเลยนะครับว่า many อย่างเดียวเลย โอเค many ทุกอันแหละเอาแบบมากสุดนะ ผมก็แปลไทยไม่ค่อยเก่งนะครับ กด start นะครับจบ รอให้มันล้างหัวพิมพ์นะครับ